อย่างเงี้ย
พูดดิ
โอเคครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่เกม
โอ
โอเคฮะ อุ๊ยสวัสดีครับ
สรุป
อันไหนฮะอันไหนฮะคนแบงค์เรื่อง
เรื่องโฆษณาเบื่อชิบหายเลย
คุณก็ไม่สนใจมัน
เรื่องใครโทรมา
เพื่อนมั้ง
ไม่ต้องครับ เราจะเล่นกัน สร้างห้องเล่นเอง
อันไหน
ชื่อว่า ผมกำลังรอคุณบทอยู่ คุณพอเข้ามาแล้ว
จะเราฆ่าตัวตาย
player 1176
แล้วเราฆ่าตัวตายมันจะได้หนึ่งเลย เอ้ยมาใหม่
ผมเข้าตุ๊ตา มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณพอครับ
เย้
อยู่
ยังต้องใครเป็นกับดักอ่ะ
นี่อันนี้เป็นแค่มินิเกมไม่ใช่ ให้เราเล่นเอง
โอ้ยลำบากไปกันเลยกันเฮ้ย
พิวครับเป็นไงเราเจ๊นี่หน้า คุณพอคุณไม่รอผมเลย จะมีเสียงรบกวนจากเด็กน้อยคนหนึ่ง
ค่อยคนลงไฟ
นี่คุณครับคุณครับ
ก็ต้องขอโทษมานะที่นี้ นะฮะ
โอ้ย
ในที่สุด
เจ็บ
เย่ กับ
ระวังโดนไฟลมนะ
ที่แบงค์เกิดใหม่เหรอ
ใช่ฮะผมเกิดมาตรงนี้แล้ว ข้างหลังคุณอะคุณมองดิ
ด้านนี้โคตรยากเลย คนนี้ ลงไฟ นี่มันตกลาวาเลยนั่น
สวัสดีครับลาวาคุณรัวครับ
โนตกลาวาโอ้ด้านนี้ชีวิตมันจะลดลงเรื่อยๆไปสุดอ่ะ
คุณ คุย
เฮ้ยที่
เหลือ50ใครเข้ามาเนี่ยเว้ย
เจ้าคุณเบกี้ทีก็
ไม่ใช่นั่นมัน skin คุณละ skin เก่าของคุณพ่อกันนะ แต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้โอ้ย รอดเว้ย
แดงคุณแดงคุณสู้นะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เออครับก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เพราะมันก็กดเลื่อนเลย
วันนี้เราก็
เอาเลย
จะได้แล้ว
เออครับแล้วผมรอคุณแบงค์
เจาะตึงดึงโอ้โห
ไป เจอผมด้วย
อ้าวสไวโว ค่อยเดินนะ มีการสั่นหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวน้อง
อย่า เรสยา เชื่อ
อ๋อนั่นน่ะเหลือ20แล้ว
เหลือน้อยมาก
อ้าวเฟี้ยวเลยเหลือ10อ้า ข้าต้องไป คุณชนะ
ยิโด
ได้ไง
ฆ่าตัวตายนี่คือการฝึก
คุณพ่อครับมีใครอีกเนี่ย
เอ๊ะสักการอะไรก่อนดูนี่ดูนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่ลุงผีละสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ไหมยัง
สวัสดีครับ กระตุกเฉย
ใช่รู้ชื่อไหมยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้มันเก่ง
รอคนนั้นกี่กันไอ้กันดิอ๋อเราผัดกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหภาษาญี่ปุ่นจะอ่านออกไหมเนี่ย
ดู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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาหารเดคาโดนะคุณพอตกโดนได้แหละ
ดูดูดูคนเก่งคนเก่ง
ครับครับครับ
แน่ใจ
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราก็ต้องไปกันด้วยอย่าตกโดน
อาซาโร
เรารู้นะ
ดูนะฮะคนนี้คุณเขาเก่งมากๆนะฮะใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักนะฮะ
ไอ้ตึงกัน
โดดไม่ไอ้ผิวนะฮะผิว จะ ในสุด เราก็ถึงแล้ว
ไอ้ยา รอกูด้วยไอ้เชี่ยตก
ไอคนญี่ปุ่นนั้นเก่งที่มาก
ถึงไหนละ
เสร็จแล้วอะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันไม่ชอบอะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยวมาเล่นแทนพี่ไปละ
โอ้ย
โอ้ ไอ้เชี่ย
โอ้ ยโอ้
โอ้ไปเล่น
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
ไปครับเราไปไม่มีไปร้านเกมผมตามล่างคุณไหม
สกิปทีวี รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็
ไอ้
ดูได้
จะใครมันมาวะ ตาย ตายแน่เลยที่จะเรียก30แล้ว ไอ้แดงคนเก่งว่ะ
โอ้โหเนี่ยโอ้โหจะพูดทำไม ปะจะ เหลือ40
ผมเหลือ20แล้ว
ฟุบฟับ
กูทนไม่ไหวแล้วกูจะฆ่าตัวตายว้าว
ฟับฟับฟุบ เด็กญี่ปุ่นนะโคตรเก่งเลย
30แล้ว
เฮ้ยเฮีย
ไอ้ยี่กูตายแล้วบ๊ายบายเพื่อน
โอ้ย ตอนนี้คุณ
อยากทำยัง
พ่อ
ดูพี่แดงก่อน
ตายไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวแบงค์1/8คนดู
แบงค์ไปคนเดิมนะฮะ
แบงค์1/8คนดู
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมจะขอฆ่าตัวตายเพื่อไปเล่น
แล้วคนประเทศอื่น
ชนะไป เรื่องโฆษณา
เที่ยวมันเต้นอ๋อมันเต้น
What the fuck เปิดเสียงก่อนพี่ไม่ได้ยิน โอ้โหโหโคตรโหด แม่คุณพอดเรียกแม่มา แม่จ๋าอยากกินนม
โอเคเฮ้ยบังกูดิ
อ้าว
เฮ้ยทำไมทุกคนไปกันหมดเลยวะ
อะไรเหลือ90
ผมเต็มร้อยเลยเฮ้ยชื่อคนอังกฤษคุณเพื่อนมึงเว้ยคนอังกฤษไอ้จ๋อไอ้จ๋อผมตาย
เหลือ 80 เหลือ70
คนอังกฤษเอาตามไอ้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กี่ครั้งแล้วเนี่ย ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บใช่ปะวะ สีหน้าทีวี
แบงค์อยู่ไหนน่ะ
อยู่ด้านแรก
ฮึบ
อ้อยผมจะฆ่าตัวตายดีกว่า
ฮึบ ไอ้เชี่ยมันชอบลื่นตรงเนี้ยถามน้องถามนี่ก็ได้นะลื่นไหม ฮึบไอ้คุณแม็กซ์จะบังผมนี่ครับ
บางห้าอะไรไม่พลาดด้านแรกเลย
คนบัง
ฮึบ ฮึบแม่
ผมจะฆ่าตัวตายนะฮะ ตุ๊บมาแล้วเราจะไปดูคุณพอดกัน
ไอ้คนอังกฤษคนนึง
What the fuck
ล็อกตัวล็อกตัว
เฮ้ยพี่แบงค์
จะไม่ดู จะไม่ดูจะไม่ดู กี่นาทีแล้ววะ
ดูพี่แบงค์เล่นอะไรนู่น
แกน่าจะพลาดแล้วนะ เฮ้ยแกพลาดแล้ว โอ้ยเหี้ยนี่ยากเนี่ยคนนึง
เฮ้ยอันนี้ระวังนะ
ยังไง
นะคนดูนะ
ทำไงเนี่ย
มึงต้องเดินไปให้เร็วๆอ่ะเขาต้องเดินให้เร็วๆมันจะเดินเร็วไง
ยังไงดีพี่แบงค์
เดินไปเร็วๆ
อือ
เดี๋ยวผมไปหาคุณพ่อก่อนนะฮะ
อุ้ยเหี้ย
อ้าวหลุด
ขน ม นั่นมันขนม
ตาย
โอ้ตัวโฟ
ผมจะ
มีเฟรมเลน
ไอ้ยี่คนนี้เต้นหามฮะโอ้เย่
ชน
ฮอลเลมเชคตุ๊ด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 มาแล้ว
คนอังกฤษมันโคตรเก่ง คนดูผมคนครับดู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 อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
แบบหมดเฮ้ยพี่ยังเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพอดมานะฮะ เดี๋ยวจะโทรคุยกันทางไลน์นะฮะจะได้ยินเสียงกัน คุณพ่อครับเดี๋ยวคุณโทรมาหาผมด้วยนะฮะ เฮ้ย
รองเท้าผมไหมเนี่ย
คุณโทรมาหาผมด้วย
ปึ้ง
ครับเป็นรองเท้าผมไหม
คุณใส่มาหรือเปล่า
ใช่นี่ค่ะนี่ค่ะ อ้าวหลุดเว้ย
คุณพ่อเข้ามาฮะชื่อว่า Bank Pot Gamer TV ไม่มีทีวี
เข้ามาแล้วครับ แล้วคุณแม่คุณมาก็มาแล้วคุณแม่คุณมา
วันนี้เกิดทุกท่านมีคนครับ คนที่กระตีบลก ไอ้หนูหมาบ้า บูดี บาบา
พูดภาษาอะไรเนี่ย
พูดภาษาคิง <laughs> เดี๋ยวระวังหล่นนะ กอกกับพื้นไว้นะ อันนั้นเป็นมันอันนั้นมันตะข้อ ลงแล้ว
What the fuck วันนี้แม่ผมก็ว่าจะขอตัวลาแค่นี้นะ อุ้ยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้โห นะฮะ อ้าวคุณพอด เกมอะไรเนี่ย
เย็นเหรอ
ชอบแต่ มัน
พ่อ
ยาก
แล้วก็เป็นเกมอื่น
จ่อ อ้า อ๋อ
ก็เป็นเกมอื่นสิ
อ๋อ
ก็เป็นเกมอื่นเปลี่ยนเกมอื่น ลงห้าง เมื่อกี้คลิปลงห้าง ลงห้าง
วันนี้ Bank Pot Gamer ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะฮะ สวัสดี แขนต้องเล่นให้ผ่าน ต้องเล่นให้ผ่าน เข้ามาแล้วโลกสวย โลกสวย
ระวังโดนฆ่านะ
แล้ว
แล้ว
วันนี้ผมก็มันต้องก็เดี๋ยวนี่ไงครับคุณพอดเธอโหคุณพอดเรา นะฮะ